จันสี
มึงอย่าหาม
ว่าจังไดอีป่านนี้
พวกสูยังบ่สำนึกอยู่เนาะ ว่าสูน่ะมีเขาวกินซุมือนี้
สำนึกอีหยัง
ก็ย้อนว่ากูกับผัวกูละตัว แค่นี้พวกสูแดกอยู่นี่
ไผ ไผบอกไอ้พวกสูเฮ็ด ไผบอกพวกสูทำสูสูสู ก็เฮ็ดเองบ่แม่นตี ฮะ เพราะสูอยากฮุบสมบัติผู้เดียวแม่นบ่ฮะ
แม่แล้ว
เพราะสูวางสมบัติจากปู่ย่าแม่นบ่
พวกขี้ทุกข์ขี้หยาจะไม่อยู่เก็บหง
หุบปากมึงเดี๋ยวนี้
บอกมัน
ซุ่มทุกๆอย่างอยากคือยังสู อยากได้ ทรัพย์สมบัติแม่นบ่ฮะ โดยเฉพาะอีน้อยนี่นะ มึงอยากได้หลายแม่นบ่ฮะ ทะทะทะ
มันมองหน้า
เอาล่ะ
มันมองหน้าเฮาเอ้ย มันมองหน้าเฮา
พวกเจ้า มีหยังเสียกับพากันไปซะ อย่ามายุ่งหมองนี้เถอะ ข้อนี้คอยจะอดขาพวกเจ้ามาได้ ไป
ว้า
พากันออกไปจากนี่
ดีขึ้นกันล่ะ
ไป
ว้า
เก็บเอาสากอันใหญ่ๆของมึงไปเตะต่ำมึงผุด
ว้า
อย่าคักบอกเรื่องนั้นสิ
กูเหลือใจ
มักขวนคักตีเล็กน้อยนั่น
อีนี่ว่าเป็นระยะได้อาย
ก่อนสิไป กูขอฝากความ
เอ้ย
ฝากไม่รถกูว่ามันไปซะนี่ก็แล้วกัน
เชอะ เอามันละเอียด
กูเอากับมึงจากสองคำเนี่ย
เบ้ามาทำไม ไว้
มามาใหญ่เอาไป
อีหลา อีหลาลูกพ่อ เจ็บหมองใดอยู่บ่ลูกฮะ
ป้า
เจ็บหม้องนี้จ้า
มึงดู
โอ้ย
หลังลูกไล่เมื่อละพี่บุญเหลือ
คือบ่พอตะโดนเนี่ยเฮ้อ
บ่เป็นอย่างเด้ออีหลา เดี๋ยวแม่สิหายาหมองมาเธอให้
เท่า ข่อยว่า พอเข้าคือสิอยู่บ้านหลังนี้บ่ได้อีกต่อไปแล้ว หันคืนอยู่ยังอยู่ไปแบบนี้ มีแต่ถือเขาเอาเปรียบ มุนมั่งข่อยก็บ่ได้คาดหวังอีหยังน้ำแม่เจ้าดอก อีหลา
จ้าพ่อ
อีพ่อสิพาไปอยู่ อยู่ทงไห้ทงหน้าอีหลาไปน้ำพ่อบ่ลูก
ไปจ้า ว่าแต่มีหม่องดีๆให้หนูอยู่
มา
ไปอยู่กับพ่อกับแม่เด้อล่ะ
เศร้าหายแล้วลูกเด้อ เท้า แล้วเจ้าเด้ ถ้าข่อยสิพาเจ้าไปอยู่ทง อยู่ไห้ไปหน้าที่เฮาปลูกไห้ปลูกสวนไว้ เจ้าพร้อมสิไปน้ำข่อยอยู่บ่
ไอ้ ไอ้บุญเหลือว่าจังไหนป่านนี้ก็ว่าจังสลาย
คิดดีแล้วแม่นบ่
คิดดีแล้วจ้ะ
คิดดีที่สิไปอยู่ทงอยู่ทา อยู่หัวไห้ไปหน้าของเฮา